สวัสดีค่ะทรายค่ะ คลิปนี้จะมีคำถามให้ทุกคนลองถามตัวเองดูนะคะว่าทุกวันนี้เราทากันแดดได้ถูกวิธีหรือไม่ค่ะ มาดูวิธีที่ถูกต้องกันนะคะ ตามหลักการของคุณหมอผิวหนังเนี่ยถ้าเราต้องการทากันแดดให้มีประสิทธิภาพในการปกป้องผิวจากรังสี UV ได้ดีที่สุดเทียบเท่ากับค่า SPF และ PA ที่แสดงอยู่บนฉลากนะคะ เราควรทากันแดดในปริมาณ 2 มิลลิกรัมต่อพื้นที่ผิว 1 ตารางเซนค่ะเริ่มงง แล้วหน้าฉันมีพื้นที่เท่าไหร่ ไม่ต้องคำนวณขนาดนั้นนะคะ เทียบง่ายๆก็เหมือนที่เราเคยได้ยินมาค่ะ ก็คือทากันแดดทั่วหน้าไม่รวมคอให้บีบออกมาเลยค่ะ ยาว 2 ข้อนิ้วจ้ะตะกี้ที่ว่าไปก็คือเรื่องของหลักการนะคะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยคนที่ทาได้ปริมาณตามคุณหมอแนะนำนะคือน้อยมากนะคะแสดงว่าปัญหามันอยู่ที่เนื้อกันแดดแหละที่ส่วนใหญ่มักจะมีความหนาและหนักมากเกินไปนะคะทำให้เราแบบไม่สามารถตัดใจบีบออกมา2ข้อนิ้วแล้วทาทั่วหน้าได้อะมันจะดูเยอะเกินไปเนาะยิ่งอากาศบ้านเราที่ร้อนเอยนะคะ คนไทยเองก็ผิวมัน แล้วยังต้องกังวลในเรื่องของการอุดตันโดยเฉพาะคนที่เป็นสิวได้ง่ายอีก การทาที่ถูกต้องตามหลักการจึงเกิดขึ้นจริงได้แบบน้อยมากๆค่ะ ดังนั้นในคลิปนี้จึงมีกันแดดที่สามารถทาแบบ2ข้อนิ้วได้จริง โดยที่ไม่ทำให้รู้สึกเหนอะหนะแล้วก็ไม่ทำให้เกิดสิวมารีวิวให้ชมกันค่ะ กับกันแดดที่ขายดีที่สุดของ Eucerin นะคะ น้องคนนี้นั่นเองค่ะ นี่คือ Eucerin Sun Dry Touch Oil Control Face SPF 50+ PA 3+ ค่ะแค่ฟังชื่อก็รู้คุณสมบัติเลยเนาะ Dry Touch นะคะ ก็คือให้ความรู้สึกที่เบาแห้งสบายผิวนะคะ แล้วก็เหมาะมากสำหรับผิวที่เป็นสิวได้ง่ายค่ะ เขาจะช่วยควบคุมมันได้ถึง 8 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็สามารถปกป้องผิวจากรังสี UVA UVB ได้ครบ รวมถึงยังช่วยปกป้องผิวจากแสงสีฟ้าที่มาจากหน้าจอต่างๆด้วยค่ะส่วนผสมจุดขายที่ทำให้กันแดดตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีสำหรับคนที่ผิวมันแล้วก็เป็นสิวได้ง่ายนะคะ ก็คือตัวคาร์นิทีนค่ะ ตัวนี้เราอาจจะคุ้นกันว่าเอ๊ะมันเป็นกรดอะมิโนที่ช่วยในเรื่องการ burn ของร่างกายใช่ไหมนะคะ บอกเลยว่าใช่ แต่ว่าคาร์นิทีนเนี่ยไม่ได้ดีแค่เฉพาะร่างกายเราดีต่อผิวหน้าของเราด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเข้าไปช่วยควบคุมการผลิตน้ำมันของรูขุมขนค่ะ จึงทำให้หน้าของเราเนี่ยมีความมันลดลงนะคะ แล้วยังไปลดตัว C. acne ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิวด้วยค่ะในเรื่องของสารกันแดดที่ใช้นะคะ ใช้เป็นสารกันแดดกลุ่ม Chemical Sunscreen ค่ะ ซึ่งใส่มาแบบครบถ้วนนะคะ ก็ปกป้องผิวเราจากทั้งรังสี UVA แล้วก็ UVB ได้ครบนะคะ ซึ่งข้อดีของสารกันแดดกลุ่มนี้ก็คือ เขาจะไม่ขาวไม่ลอยไม่วอกสามารถกลมกลืนกับสีผิวได้ดี จึงสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะคะ แล้วยังมีสารสกัดจากชะเอมเทศด้วยนะ ตัวเนี้ยช่วยปกป้องผิวเราจากแสงสีฟ้าที่มาจากหน้าจอต่างๆนะคะ แล้วสารสกัดจากชะเอมเทศเนี่ยยังช่วยในเรื่องการต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ช่วยลดการอักเสบการระคายเคืองของผิวด้วยค่ะ อันนี้ให้ไว้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ คือถ้าดูในส่วนผสมเนี่ยจะเห็นว่ามีแอลกอฮอล์ denat อยู่นะคะ ตัวนี้ใส่มาเพื่อเป็นตัวทำละลายนะ แล้วก็ช่วยให้ได้เนื้อสัมผัสที่มันแห้งไวเบาสบายผิวค่ะ แต่โดยรวมแล้วกันแดดรุ่นนี้นะคะ ผ่านการทดสอบในผิวบอบบางแพ้ง่ายแล้วว่าสามารถใช้ได้นะ ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมนะคะ แล้วก็ไม่อุดตัน ไม่ก่อให้เกิดสิวค่ะมาดูลักษณะเนื้อของเขากันนะคะ เปิดฝามาจะเห็นเป็นหัวปั๊มแบบนี้ ส่วนตัวเราชอบ packaging แบบนี้มากนะคะ ใช้งานแล้วก็กะปริมาณได้ง่ายค่ะ เนื้อของเขาจะเป็นกันแดดสีขาวนะคะ ดีมากๆ เกลี่ยปุ๊บจะเห็นเลยว่าเนื้อลื่นนะคะ แล้วก็เกลี่ยได้ง่ายมากนะคะ เทียบกับปริมาณพื้นที่หลังมืออันนี้ไส้บีบออกมาเยอะนะ แต่ว่าเนี่ยเห็นปะลูบแล้วก็คือหายหมด ข้อดีมากๆก็คือไม่มีสีนะจ๊ะ เทียบให้ดูได้เลยเห็นปะ และผิวหลังทานะคะ ไม่ได้แบบเงามันเยิ้มแต่อย่างใดนะคะ ซึ่งมันจะ work มากสำหรับทุกสีผิวนะ ไม่ว่าจะเป็นคนผิวเข้มนะคะ หรือว่าคุณผู้ชายก็สามารถใช้กันแดดอันนี้ได้ค่ะ เวลาทาบนใบหน้านะคะ ก็บีบออกมาเลยค่ะ 2 ข้อนิ้วนะคะ ใครไม่ชินอะใส่อนุโลมอาจจะบีบทีละแบบ1ข้อแล้วก็ทา1รอบแล้วก็1ข้อก็ได้ แต่ใส่มีเทคนิคที่ทำให้ทา2ข้อได้แบบทีเดียวเลย แล้วมันจะเร็วและง่ายมากนะคะ ก็คือเมื่อบีบออกมาเสร็จเราจะไม่แต้ม5จุดนะจ๊ะ คือส่วนใหญ่เราจะแบบแตะไปด้วยความเคยชิน ลองเปลี่ยนดูนะคะ จากแต้ม5จุดเนี่ยให้ป้ายลงไปบนฝ่ามือของเรา แล้วก็กระจายเนื้อเขาให้ทั่ว2ฝ่ามือนะคะ จากนั้นลูบลงไปบนพื้นที่ที่กว้างที่สุดบนหน้าก่อนก็คือบริเวณแก้มแบบนี้นะคะ พอลูบเสร็จปุ๊บที่เหลือไปลงทีโซน จะเห็นว่า2ข้อนิ้วที่บีบมาหายไปหมดแล้วจ้ะ ทาซึมลงไปได้ไวมาก ไม่เหลือคราบขาวใดๆบนผิวหน้านะคะ แล้วพอลองจับผิวหลังทาจะรู้สึกเลยว่าผิวเนี่ยมีความแบบลื่น smooth ไม่มันไม่เหนอะไม่เยิ้มแต่อย่างใด และข้อดีมากๆอีกหนึ่งอย่างนะคะ คือหัวปั๊มเนี่ยทำให้ใช้งานได้ง่ายมากค่ะ เพราะว่าการกด1ปั๊มของเขานะ สุดนิ้วเลยนะ ยกขึ้นมาปุ๊บได้นี่ค่ะ กันแดด2ข้อนิ้วพอดีเป๊ะเลยจ้า จากการที่ทรายได้ลองใช้น้องคนนี้ต่อเนื่องมาพักใหญ่นะคะ ส่วนตัวทราย happy นะ ถือว่าเป็นความ matte แบบที่ผิวแห้งก็ยังรอดค่ะ คือมันไม่ได้แบบ matte แห้งที่ทำให้ผิวรู้สึกว่าตึงหรือว่า crack อะไรแบบนี้นะ แต่เป็นความ matte ที่รู้สึกว่าเบาสบายผิวแล้วก็เป็นมิตรกับ makeup ดีมากๆนะคะ วันไหนที่แต่งหน้าเนี่ยใช้อันนี้จะรู้สึกเลยว่า makeup ของเรามันทนมันไม่เยิ้มง่าย แล้วก็ไม่จับตัวขึ้นเป็นคราบ แล้วก็ไม่เป็นสังขยาระหว่างวันนะคะ โดยเฉพาะยุคนี้ที่เราต้องแบบใส่หน้ากากกันทุกวันเนาะ makeup เวลาเจอกับหน้ากากอะ่ะมันจะมีความแบบโอ๊ยหลุดง่าย แล้วก็มีความเยิ้มแต่พอใช้คู่กันแดดดีๆอะค่ะ จะรู้สึกเลยว่า makeup ของเรามีความเป๊ะมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่ผิวมันเนี่ยก็สามารถใช้น้องคนนี้ทุกวันได้เลย happy แน่นอน แต่ถ้าใครที่ผิวแห้งแล้วก็มีปัญหาเรื่องสิวนะคะ สามารถใช้น้องคนนี้ได้นะ แต่ทรายแนะนำว่า ควรจะบำรุงผิวให้มีความชุ่มชื้นแบบจัดเต็มก่อนนะ เพราะยังไงก็ตามค่ะน้องคนนี้เขามีคุณสมบัติในการคุมมันถึง 8 ชั่วโมงเนาะ มันก็อาจจะคุมมันเยอะไปนิดสำหรับคนผิวแห้งนะคะ แต่เราก็สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยการเติมความชุ่มชื้นเข้าไปให้แน่น ๆ ก่อนค่ะ สรุปจบให้สำหรับน้องคนนี้นะคะ ถือว่าเป็นกันแดดที่ทำ texture ออกมาได้ดีมาก ก็คือทาได้จริงตามปริมาณที่คุณหมอแนะนำเลยนะคะ บีบออกมาเลยค่ะ 2 ข้อนิ้วทายังไงก็ซึมได้หมด ไม่ขาวไม่ลอยไม่วอกไม่มันแล้วก็ไม่เหนอะหนะด้วยนะคะ มาในค่า SPF กับ PA ที่สูงดีงามใช้เป็นกันแดดประจำวันได้เลยนะคะ ช่วยปกป้องผิวเราจากรังสี UVA UVB ได้ครบกันแสงสีฟ้าได้อีกต่างหากค่ะ ก็จะช่วยป้องกันผิวจากการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำแล้วก็ริ้วรอยก่อนวัยนะคะ ซึ่งริ้วรอยเนี่ยมันจะมากับ UVA เนาะ UVA นี่ทำลายลึกยันชั้นคอลลาเจนเลยนะ ก็จะทำให้หน้าเหี่ยวไว แต่ว่านี้ป้องกันได้ครบนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ได้ดีด้วยสำหรับคนที่ผิวมันเป็นสิวได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเขาช่วยทั้งควบคุมความมันลดแบคทีเรียเกิดสิวนะ ดังนั้นใครที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าตัวเองอะทากันแดดเยอะไม่ได้ เพราะว่าแบบเฮ้ยมันอุดตันมันเป็นสิวง่ายอยากให้ลองเปิดใจใช้กันแดดตัวนี้ดูนะคะ เขาออกแบบแล้วก็แก้ปัญหามาให้ครบแล้ว ซึ่งลองใช้ต่อเนื่องดูจะเห็นได้ว่าการทากันแดดให้ได้ปริมาณที่ถูกต้องเนี่ยช่วยป้องกันผิวจากสารพัดปัญหาได้จริงค่ะ สุดท้ายในเรื่องของราคานะคะ ไซส์นี้ 50 ml จะอยู่ที่ 1,260 บาทนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีจัดโปรเรื่อยๆ ลองไปติดตามกันได้หาซื้อง่ายมากเลย ทั้ง Watsons Boots EVEANDBOY นะคะ ร้านขายยาหรือว่าโรงพยาบาลชั้นนำทั่วไปค่ะ หรือใครรู้สึกไม่อยากออกไปนอกบ้านอยากจะช้อปปิ้งในบ้านนะคะ เดี๋ยวทรายแปะลิงก์ไว้ให้สามารถช็อปออนไลน์ได้เช่นกันค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจกันแล้วอย่าลืมทากันแดดให้ถูกต้องนะคะ ตามปริมาณที่คุณหมอแนะนำกันด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย